สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับคุณหนูนานะคะ คุณหนูนาจะพามาทำเมนูสำหรับนักเรียนประถมค่ะ เมนูที่หนึ่งนะคะก็คือไข่ตุ๋นทรงเครื่อง และแกงจืดลูกเงาะค่ะ อันดับแรกเราก็มาดูส่วนผสมของไข่ตุ๋นทรงเครื่องกันก่อนเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะ ไข่ไก่ หมูสับ ปูอัด น้ำเปล่า ซีอิ๊วขาว แครอท อันดับแรกนะคะ เราก็ใส่ไข่ไก่ลงไปนะคะ แล้วก็ตีเบาๆนะคะ ค่อยๆตีนะคะ ต่อมานะคะ เราก็นำซีอิ๊วขาวใส่ ส่วนผสมนะคะ อันดับต่อมานะคะ เราก็ นำน้ำเปล่านะคะ ใส่ลงไป เราไม่ต้องตีแรงนะคะ เพราะว่าจะทำให้ไข่เกิดฟอง แล้วก็ทำให้ไข่ไม่เนียนนะคะทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็คือเรานำไข่ที่เราตีได้ที่แล้วนะคะ เรานำมากรอง เพื่อว่าให้ไข่เนียน เราได้ไข่ที่ เข้ากันแล้วนะคะ เราก็มาใส่แครอทนะคะ ในถ้วยที่เราจะนำไปนึ่งนะคะ หมูสับ ปูอัดหั่นฝอยนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็นำไข่ที่เราตีนะคะ มากรอง เราก็นำไข่ตุ๋นที่เราใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปแล้วนะคะ ระหว่างนี้เราตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะคะ พอน้ำเดือดเราก็หรี่ไฟให้เบา แล้วก็ใส่ ไข่ตุ๋นที่เราเตรียมไว้นะคะ ลงไปแล้วก็นึ่งประมาณ 15-20 นาทีค่ะ ค่ะ ไข่ตุ๋นของเราก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรานำไข่ตุ๋นที่ได้นะคะ ออกมาตกแต่งนะคะ โดยแต่งหมูสับ แล้วก็ปูอัด แล้วก็แครอทนะคะ ให้สวยงามค่ะ ค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยหมูสับนะคะ ที่เรารวนเรียบร้อยแล้วนะคะ ปูอัดหั่นฝอยนะคะ เพื่อเพิ่มสีสัน แล้วก็แครอทนะคะ ที่ลวกแล้ว ค่ะ เราก็มาดูเมนูต่อมานะคะ ก็จะเป็นแกงจืดลูกเงาะค่ะ เรามาดูส่วนผสมกันก่อนค่ะ น้ำเปล่า ซีอิ๊วขาว ผงปรุงรส แครอท และส่วนผสมของลูกเงาะนะคะ ก็จะมีหมูสับ วุ้นเส้น สามเกลอ ผงปรุงรส น้ำตาล ซีอิ๊วขาว วิธีทำนะคะ เราก็นำน้ำเปล่าเทลงไปในหม้อที่เตรียมไว้นะคะ ใส่ซีอิ๊วขาวค่ะ ผงปรุงรส แครอท การใส่แครอทนะคะ เพื่อเพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปนะคะ ระหว่างที่รอให้น้ำซุปเราเดือดนะคะ เราก็จะมาทำลูกเงาะกันนะคะ ค่ะ เราก็มาทำตัวลูกเงาะนะคะ เราก็จะใส่หมูสับลงไปนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย สามเกลอ น้ำตาล ซีอิ๊วขาว และผงปรุงรสนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันก่อนนะคะ พอเครื่องปรุงทุกอย่างเข้ากันเรียบร้อยแล้ว เราถึงนำวุ้นเส้นใส่ลงไปนะคะ เครื่องปรุงเข้ากันกับหมูแล้วนะคะ เราก็นำวุ้นเส้นใส่ลงไปเลยค่ะ วุ้นเส้นนะคะ เราก็ต้องตัดให้เป็นสั้นๆนะคะ เพราะว่าเวลาเรานำมาปั้นมันจะปั้นได้ง่าย ถ้าเราไม่ตัดนะคะ วุ้นเส้นมันจะยาวแล้วมันก็จะไม่คล้ายคลึงกับลูกเงาะนะคะทำไมถึงเรียกว่าแกงจืดลูกเงาะ เพราะว่าเวลาเราปั้นก้อนนะคะ แล้วก็จะมีเส้นๆออกมาโดยวุ้นเส้นนะคะ มันก็จะทำให้เหมือนลูกเงาะขึ้นนะคะ แล้วก็นวดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็นำหมูมาปั้นให้เป็นวงรีเหมือนลูกเงาะนะคะ วางไว้ก่อนนะคะ ค่ะเราก็ได้ลูกเงาะเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็ใส่ลูกเงาะไปในน้ำที่เดือดนะคะ และต้มต่อจนหมูสุกนะคะ ค่ะเราก็ได้แกงจืดลูกเงาะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาตักใส่ถาดเสิร์ฟนะคะ พร้อมกับไข่ตุ๋นของเรานะคะ แล้วเราก็นำต้นหอมผักชีนะคะ มาโรยตกแต่งให้สวยงาม และเพิ่มความหอมของแกงจืดลูกเงาะนะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเด็กๆ